สวัสดีครับอยู่กับช่องGoodGame Car ป้ายแดงกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เกมอยู่กับเจ้า City Hatchback นะครับป้ายแดงเลยนะฮะของลูกค้านะครับผมคุณจรุนทรัพย์เดี๋ยวมาจากชลบุรีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้เกมแถมอะไรบ้างนะบอกเลยว่าชุด ชุดของแถมจุกๆนะครับผมข้างหลังนี่คือใส่ไปเต็มคันเลยนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรสเกิร์ตรอบคันอันนี้ก็คือแถมให้เลยนะฮะแถมสเกิร์ตรอบคันให้นะครับผมแล้วก็ส่วนลดอีก สองหมื่นบาทนะครับสเกิร์ตสองหมื่นบาทแล้วก็ของแถมนะครับน้ำมันอีก ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันด้วยก็คือให้ไปเลยจัดเต็มนะครับคันนี้เป็น City Hatchback นะฮะตัวนี้ rate ดอกเบี้ยจะเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าใครชำระงวดแรกด้วยก็จะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูแคมเปญแล้วก็ไปดูรอบคันนะครับแล้วก็ของแถมกันเลยว่าจัดเต็มขนาดไหนนะครับผมไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูรอบๆคันนะเดี๋ยวเกมให้ดูก่อนว่าเกมคันนี้เกมแถมอะไรบ้างนะฮะนี่ บอกเลยว่าจุกๆนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอันแรกก็คือจะเป็นเคสกุญแจนะเป็นของโมดูโลนะฮะอันนี้คือแถมไปให้ทุกคันเลยเพราะว่าชอบส่วนตัวนะครับชอบแบบให้มันมีแบบเคสกุญแจแถมไปให้ลูกค้านะฮะ อันนี้ก็ลูกค้าขอผ้าคลุมรถเพิ่มนะครับผมก็คือเกมให้ผ้าคลุมรถเพิ่มไปอีกนะฮะหมอน Honda นะครับแล้วก็ ม่านบังแดดนะครับแล้วก็ชุดช่วยเหลือฉุกเฉินสายลากจูงสายจัมแบตแล้วก็ไฟส่องฉุกเฉินนะฮะให้จัดเต็มเลยนะครับ ก็คันนี้เป็น City RS นะครับก็นอกจากนี้แล้วยังแถมอย่างอื่นอะไรอีกบ้างเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะฮะ ก็คิ้วกันศาสตร์คิ้วบันไดเมื่อกี้ถาดท้ายถาดวางของท้ายรถก็แถมไปให้นะฮะ อ่า นี่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น ไฟสองเท้านะครับผมอ่าไฟสองเท้า แอล อี ดี สีแดงนะฮะอ่ะประมาณนี้แล้วกันของแถมแล้วก็ขัดเคลือบสีให้ด้วยเป็นขัดเคลือบสีแพ็กเกจหนึ่งปีนะครับฟรีน้ำยาสี่ครั้งนะฮะเข้าเข้ามาเข้ามาเคลือบได้ที่ศูนย์เลยโอเคเดี๋ยวพาไปดูรอบคันใช้กล้องหลังแป๊บนึงวันนี้ถือกล้องเองอาจจะ ดูลึกลักนิดนึงนะฮะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับขาวดำรอบคันนะฮะเดี๋ยวให้ดู อ่า นี่เลย RS ก็กระจังหน้าเขาจะเป็นแบบรังผึ้งมาแบบนี้เป็นสีดำแล้วก็คือหล่อมากพอเพิ่มสเกิร์ตแล้วมันจะดูเต็มอะครับมันก็จะสวยมากเลยนะฮะไฟหน้านี่เป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะไฟเลี้ยวก็เป็นแบบเส้นนะครับสวยมาก สวยจริงๆ <laughs> ครับผมนี่ กระจกก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะฮะอ่ะเราเปิดดูด้านในอีกนิดนึง ด้านในก็มาพร้อมระบบ Honda Connect นะครับแล้วก็เอ่อระบบพวก Cruise Control นะครับผมพวกระบบพื้นฐานของตัวรถนะแล้วก็ไฟสองเท้า แอล อี ดี คันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะครับเกมให้เกมให้เลือกสามสีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็สีขาวแต่ลูกค้าแบบตอนแรกจะเอาสีขาวก็เปลี่ยนมาเป็นสีแดงแบบแนวสปอร์ตหน่อยนะ ลูกค้าชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตก็จัดให้เลยนะครับนี่คิ้วบันไดสแตนเลสนะครับเดี๋ยวลอกตัวนี้ออกก็จะเป็นสแตนเลสนะครับด้านใน อ่ะ คิ้วกันศาสตร์นะครับผมด้านหลังเดี๋ยวให้ดูได้นึง ก็สวยงามนะฮะขัดเคลือบสีให้เงาวับเลยนะครับก่อนส่งมอบอ่ะเราดูสเกิร์ตด้านหลังนิดนึง อืม ประมาณนี้นะฮะ ก็อันที่จริงคือแคมเปญเนี้ยส่วนลด สองหมื่น บวกบัตรน้ำมัน ห้าพัน แล้วก็ อ่า ชุดแต่งรอบคันตัวเนี้ยลูกค้ามันมีเอ่อสปอยเลอร์หลังด้วยแต่ลูกค้าไม่ได้ไม่ได้รับไปนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้แคมเปญนี้ก็จัดได้เลยนะครับผม หรือว่าไม่อยากได้สเกิร์ตก็เปลี่ยนเป็นส่วนลดหมดเลยได้นะครับ อ่า ของแถมให้ดูอีกทีหนึ่ง ของแถมจุกๆจริงๆครับ มีร่มให้ด้วยนี่คือแบบ หน้าฝนหน้าร้อนก็เอาร่มไปแล้วกันนะฮะไม่รู้จะแถมอะไรให้ก็แถมไปให้หมดหมด <laughs> มีอะไรอยากได้อะไรก็จัดได้เลยนะครับ เตรียมแถมให้หมดเลยนะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการให้ดูว่าเออคันนี้มันแต่งสวยนะครับผม แล้วก็มาบอกแคมเปญดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากออกรถ Honda City นะครับ โมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถจะเป็น สองพันยี่สิบสาม หมดเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจแคมเปญนี้นะ จองตอนนี้ก็คือได้เลยนะครับ ทั้งแคมเปญนะครับผมส่วนลด สองหมื่น ชุดแต่งรอบคันนะครับ แล้วก็บัตรน้ำมัน ห้าพัน บาทให้ด้วยนะครับผม ถ้าใครสนใจต้องรีบจองมาก่อนนะฮะรถมีจำนวนจำกัดนะครับ แคมเปญก็เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับผม แต่จริงๆก็แคมเปญมันก็มาเรื่อยๆแหละฮะ ก็ทักมาสอบถามได้ ถ้าใครดูคลิปแบบ เอ่อเพิ่งมาเห็นคลิปก็ไม่เป็นไรอ่าทักเข้ามาสอบถามก่อน เดี๋ยวเกมให้ดูแคมเปญปัจจุบันนะฮะ อาจจะดีกว่านี้หรืออาจจะน้อยกว่านี้นิดหน่อยครับ ไม่มาก แต่ว่ารถมีจำนวนจำกัดนะฮะ ก็มีรถส่งมอบเดือนกุมภานะครับ มีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับ ประมาณมีสีแดงสี ไม่ใช่สีแดงสิ สีขาว สีดำ แล้วก็สีเทานะฮะ ตอนนี้สีแดงก็อาจจะรอรถประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าใครสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดเกมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเกมทิ้งไลน์เอ่อทิ้ง อ่า ไอ ดี ไว้ตรงนี้นะฮะ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ทิ้ง ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทร โทรมาได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไม่ได้รับสายเดี๋ยวเกมโทรกลับเอง <laughs> โอเค วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ไปส่งมอบก่อน